สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้สมัยจะมาพูดถึงการโยกย้ายของดาวพระพฤหัสค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าอ้าว คลิปที่แล้วก็ยังเป็นการโยกย้ายของดาวพระเสาร์นี่ดาวพระพฤหัสจะโยกย้ายอีกแล้วหรอ ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนั่นก็คือปีนี้เนี่ยมันจะมีการโคจรแบบแปลกๆอยู่เหมือนกันนะคะ พอดาวพระเสาร์ย้ายดาวพระพฤหัสก็จะย้ายตาม พอดาวพระเสาร์ย้ายออก ก็ดาวพฤหัสก็ตามไปอีกนะคะ มันจะเป็นช่วงแบบนี้ค่ะ คือย้ายเข้ามาแล้วก็มีช่วงพักนะคะ แล้วก็เดินหน้าต่ออะไรแบบนี้นะคะ ก็สมัยก็จะมาดูให้เป็นระยะระยะจะมาอัปเดตให้ตอนที่ดาวมีการโยกย้าย แล้วยิ่งเป็นดาวใหญ่ๆแบบนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อทุกๆลัคนาราศีเลยนะคะ ดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ค่ะ ย่อมส่งผลดีนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าดีในด้านไหนต่อลัคนาราศีใดจะเด่นในด้านไหนจะดีในด้านไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
และคิวนี้ก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นเดือนมีนาคม คือวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร ซึ่งมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะ แล้วดาวพระเสาร์ได้ทำการโยกย้ายนะคะ ก็ได้ตำแหน่ง ขออภัยค่ะ ก็ได้โคจรเป็นเกษตราธิบดีด้วย แน่นอนเลยชาวลัคนาราศีมังกรต้องบอกเลยว่าจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น แต่อย่างที่เคยพูดไปแล้วหลายครั้งนะคะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวที่โคจรเชื่องช้านะ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพราะฉะนั้นความมั่นคงที่มันจะเกิดขึ้น คุณอาจจะยังไม่รู้สึกในตอนนี้หรอกนะ มันต้องให้เวลาให้องศาของดาวเข้าที่เข้าทางก่อน แล้วพอวันที่ 17 มีนาคม ดาวพระพฤหัสเข้ามาทับลัคนาอีก คุณคิดว่าเป็นยังไงคะ ดาวพระเสาร์คือดาวเจ้าตัวเป็นเกษตราธิบดีแล้ว ดาวพระพฤหัสก็มาทับลัคอีก นั่นคือสิ่งดีๆเข้ามาทับตัวค่ะ ดาวพระพฤหัสคือสิ่งดีงาม ความเป็นมงคลนะคะ คือสิ่งที่หมายถึงคุณงามความดี ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้านะคะ เนี่ยมาทับลัคนามาทับตัวแบบเนี้ยก็แสดงว่าตัวคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆพวกนี้ ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรเหมาะมากแก่การที่จะทำบุญนะสมัยบอกเลย พระพฤหัสทับลัคแบบนี้เหมาะมากกับการทำบุญ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรหมั่นทำบุญหาสถานที่ที่คุณสบายใจอ่ะไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับที่วัดทำบุญที่โรงพยาบาล บ้านพักคนชราเด็กกำพร้าหรือแม้กระทั่งกับพ่อแม่ญาติพี่น้อง อะไรอย่างเงี้ยบริจาคได้บริจาคเลยนะ ข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วมือสองของคุณน่ะนะเอาบริจาคได้เลยช่วงนี้มันเหมาะมากมันจะส่งเสริมดวงชะตา เพราะว่าดาวพระพฤหัสมาทับลักษณ์แบบนี้แล้วมันเหมาะค่ะ มันเป็นการส่งเสริมคุณงามความดีให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก และนอกจากนั้นบอกเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสได้เจอความรักค่ะ อันนี้สำหรับคนโสดนะ เพราะว่าพฤหัสทับลักษณ์แล้วมันชัดเจนในเรื่องของคู่เหมือนกันนะ มีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักใหม่ๆสำหรับคนโสด มีคนเข้ามาจีบ หรือถ้าไม่ใช่เรื่องความรัก มันก็มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับงานใหม่ๆค่ะ มีโอกาสทางงาน มีโอกาสทางการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้งาน ให้การสนับสนุน ผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นงานมาให้เสนองานมาให้อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ มันเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะ แต่ก่อนที่คุณจะได้รับจังหวะดีๆแบบนี้ คุณต้องแลกมากับความเหนื่อยมากับความเครียดก่อน เพราะว่าดาวพระเสาร์ได้โคจรเป็นเกษตร ดาวพระเสาร์เป็นตัวแทนของความเหนื่อยความหนักอยู่แล้ว แต่เวลามั่นคงและมั่นคงยาว 2 ปีครึ่ง คุณดูสิคะนะ มันเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ก็จะต้องบอกอีกครั้งหนึ่งย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าให้หมั่นทำบุญทำทานนะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้เสริมดวงชะตานะคะ นอกจากที่คุณจะได้มีโอกาสเจอคู่แล้วนะ อันนี้พูดถึงคนโสดนะ แล้วคนมีคู่ล่ะ บอกว่าเอาฉันมีคู่แล้วฉันจะเจอคู่อีกเหรอ ไม่ใช่นะคะ ก็คือความรักคุณมันจะลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้น ใครที่อยู่ห่างกันนะ ใครที่อยู่ห่างกันก็จะเติมความหวานให้กันมาเจอกันบ้างนานๆที หรือมีโอกาสโทรคุยกันมากขึ้น หรือมันแบบคือพูดจารู้เรื่องกันมากขึ้นอะประมาณนั้นนะคะ ลงตัวลงรอยมากขึ้น มีการวางแผนมีความเห็นเป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน อะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรก็มาสั้นๆเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ